สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
น้ำมันที่รถของอาจารย์นี่เต็มถังอยู่ปะคะ
เพิ่งเติมไปสัก 3-4 วัน
ค่ะ
ได้ไง
ค่อนถังยัง
ไม่ประมาณ3 ใน 4จะได้ประโยชน์อะไรไหม
<laughs> คือกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าอย่าเพิ่งไปเติมน้ำมันนะ ถ้าจะเติมเนี่ยเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ปรับราคาลงค่ะสำหรับในบ้านเรานะคะ
ทำไม
กลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์เนี่ยปรับราคาลงในที่นี้ 50 สตางค์ต่อลิตรเนี่ยนะคะ ยกเว้น E85 ที่ลงมา 30 สตางค์ต่อลิตรนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นผลพวงจากราคาน้ำมันในตลาดโลก ปรับตัวลดลงหรือเปล่าคะอาจารย์คะทำไมบ้านเราถึงลง
ก็คงจะเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นผมไม่อยากเรียกว่าเป็นข่าวดีนะ น้ำมันดิบดูไบล่าสุดนี่108เหรียญ
ค่ะ
ลงมาอย่างมีนัยสำคัญนะประมาณ 8เหรียญ
อืม ค่ะ
ส่วนน้ำมันเบนซิน ออกเทน95ซึ่งไม่ได้ผสมแก๊สโซฮอล์นะที่ตลาดสิงคโปร์ก็151เหรียญ
ค่ะ
ลงมาประมาณ6เหรียญ50เซนต์
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว170เหรียญลงมาประมาณเกือบ7เหรียญ
อืม
hopefully
ค่ะ
หวังว่า มันจะลงนะ
กลัวมันจะไม่ลงต่อเนื่อง
ลงต่อเนื่อง
กลัวมันจะสวิงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ยากที่จะประเมินจริงๆสำหรับในช่วงนี้
ไม่จริงๆขณะนี้ผมคิดว่าที่คุณประยุทธ์ พูดกับนักข่าววันนี้
ค่ะ
ในแง่ว่า คล้ายๆกับมองว่า ราคาน้ำมัน ที่เป็นราคาน้ำมันที่อยู่ในใจของคนที่ทำเรื่องนโยบายและมาตรการเนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งเอาไว้ในใจเนี่ยประมาณสัก100เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับน้ำมันดิบนะตอนนี้มันยังประมาณ108เนี่ย
ค่ะ
ถ้าประมาณ100เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย มันไม่ควรจะเป็น150 160 170เหรียญเนี่ยน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินนะ
อืม
คราวนี้เนื่องจากที่เล่าให้ฟังว่ามัน ทางฝั่งน้ำมันดิบมันก็ปั่นป่วน
ค่ะ
มันปั่นป่วนทั้ง มันปั่นป่วนทั้งการส่งออกของบางประเทศ ไม่ได้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นตามระบบปกติ ถ้าทางยุโรปไป sanction ไปบอยคอตน้ำมันจากรัสเซียก็ทำให้น้ำมันดิบจากรัสเซียเนี่ยหายไปจากตลาดเนี่ยประมาณ 10%
ค่ะ
นะแต่ว่าเขาก็มาขายคนอื่นก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็จะทำให้ระบบโลจิสติกเนี่ยมันเพี้ยนไปหมด
มันสะดุดด้วย
แล้วก็ความต้องการของน้ำมันดิบในยุโรปมันก็ต้องไปนำเข้าจากที่อื่นในเมื่อไม่นำเข้าจากรัสเซีย
ค่ะ
นะแล้วก็ ไอ้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับใครที่ติดตามเรื่องน้ำมันเนี่ยก็คือว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปมันต่างจากราคาน้ำมันดิบเนี่ย ค่อนข้างห่างมาก
40-50 เหรียญได้
ใช่อย่างเราดูดิฟล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำมันเบนซินเนี่ย ดิฟกันประมาณเกือบเกือบ 50 เหรียญ
ซึ่งอาจารย์บอก
43 เหรียญ44 เหรียญ
ว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้
ปกติเนี่ยมันประมาณสัก15หรือ20 เหรียญคือเราเข้าใจว่าจากน้ำมันดิบมาเป็นน้ำมันสุกอะมันต้องมีราคาที่แตกต่างกันอะเราเข้าใจได้โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เบนซินกับดีเซลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีของน้ำมันดีเซลเนี่ย170 เหรียญกับ108 เหรียญเนี่ย
ค่ะ
มันห่างกันตั้ง62 เหรียญน่ะมันไม่เคยห่างกันขนาดนี้
<chuckles> ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าราคาน้ำมันสำเร็จรูป ในตลาดต่างประเทศ ซึ่งมันก็มีปัญหา คือโรงกลั่นมันหยุด แล้วก็พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวในบางประเทศมีการใช้น้ำมันมากขึ้น supply demand มันไม่สมดุลกันมันต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวแต่คราวนี้การปรับตัวในช่วงเวลานี้ก็ยากลำบากเพราะว่า
ค่ะ
มันมีปัญหาซ้อนลงมาอีก คือก๊าซธรรมชาติ จากไซบีเรียจาก ของรัสเซียเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นไปตามปกติ
เพราะอะไรคะ
เอาก็ไปปิดท่ออะไรบ้างไงที่ว่าไปบอยคอตแล้วก็ไปบอกว่าถ้าจะซื้อไม่ให้ซื้อจากรัสเซียก็มีส่วนใหญ่ก็พยายามจะไม่ซื้อหรือลดการซื้อมามันก็ทำให้ฝั่งน้ำมันฝั่งก๊าซธรรมชาติก็เพิ่มขึ้นอีกไง
อ๋อ ก๊าซ
เพราะบางครั้งเนี่ยการใช้ก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันดิบเนี่ยมันมีบางอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ร่วม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดความไม่ลงตัวซึ่งต้องใช้เวลาในการปรับตัวไอ้เนี่ยผมบอกตามตรงนะ ว่า โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ยากมาก
ค่ะ
เรายังไม่ต้องพูดถึงว่าผลกระทบข้างเคียงมันจะไปในเรื่องของ ราคาสินค้าและบริการไปพูดถึงความการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่มันอาจจะชะลอตัวซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มองภาพคล้ายๆกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อซึ่งต้องไปโยงกับเรื่องการใช้นโยบายการเงินเพื่อควบคุมเงินเฟ้ออีก
ค่ะ
แล้วมันก็ยังมีตัวอาจจะเป็น ซาตานตัวใหม่โผล่ขึ้นมาอีกก็คือ
อะไรอะคะ
อ้าวเกิดภาวะเศรษฐกิจชะงักงันชะลอตัวรุนแรงอะไรอีก
ถดถอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถดถอยรุนอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์เนี่ยเป็นโจทย์ที่ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นการคิดมาตรการของรัฐบาลว่าจะประคับประคองเศรษฐกิจจะเยียวยาเศรษฐกิจในห้วงเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีข้อจำกัด
ค่ะ
เพราะเหมือนกับว่าคุณยิง คุณใช้กระสุนดินดำไประดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่เหลือจะทำก็ทำได้ไม่ค่อยมาก
อา
เราก็เข้าใจ อย่างวันนี้จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยกับมาตรการที่คณะรัฐมนตรีมีมติออกมาในวันนี้
ค่ะ
5 อย่าง 8 อย่างเนี่ย
ประมาณ 8 อย่างด้วยกันค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการประคับประคองเรื่องของราคาพลังงานและส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชน
ถึงใช่คือตอนนี้นโยบายหลักเนี่ยนโยบายหลักของรัฐบาลขณะนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของน้ำมันเนี่ย ก็คือว่าตรึงราคาน้ำมันดีเซล
ค่ะ
เพราะกลัวผลกระทบข้างเคียงจะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยลอยตัวน้ำมันเบนซินอันเนี้ยก็เราเข้าใจได้แม้แต่ว่าการตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ลิตรละ35
เบนซิน
บาทในขณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยนะถ้าไม่มีใครมาช่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
กองทุนน้ำมันตอนนี้ก็ต้องจ่ายเงินให้อุดหนุนลิตรละ11 บาทอ่ะ
ประมาณ 11 บาท 84 สตางค์ค่ะราคาหน้าโรงกลั่นสำหรับดีเซลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 บาท 84 สตางค์ค่ะ
มันวืดมากแล้ว ล่าสุดเนี่ยผมเข้าใจว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยติดลบเนี่ย 96,000 ล้านแล้ว
จะแตะแสนล้านอยู่มาลอมาล่อ
คือทำลายสถิติสมัยรัฐบาลคุณทักษิณไปแล้ว
เอาก็สถานการณ์มันไม่เหมือนกันห่วงเวลามันแตกต่างกันค่ะ
คราวนี้ ลองมาไล่เรียงดู
แต่การไล่เลียงในที่นี้เนี่ยนะคะมีถึง 8 มาตรการด้วยกันค่ะได้ 8 มาตรการด้วยกันในภาพรวมเนี่ยนะคะในเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยฟังกันต่อค่ะ วันนี้มีการประชุมครม.แน่นอนเนี่ยนะคะว่าสิ่งที่เป็นมติออกมาเนี่ยก็คือการที่จะประคับประคองเศรษฐกิจอย่างไรดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนอย่างไรวันนี้ที่อ่านดู
เท่าที่พอจะมีเม็ดเงินเหลือ
ค่ะ
มันจะไม่ออกมามีอะไรตูมตามหรอก
ไม่มีอะไรใหม่ๆเลยเหรอคะอาจารย์คะ
ก็ไม่ใหม่หรอกคือข่าวนี่มันออกมาระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ลองไล่เรียงดูสิ
ค่ะสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะคือถ้าเกิดว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของด้านพลังงานซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะอาจารย์คะคืออย่างที่บอกไปว่าจะมีทั้งของใหม่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการขยายมาตรการในของเดิมซะเป็นส่วนใหญ่ที่จะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนเอาเรื่องแรกก่อนเลยค่ะเรื่องของราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยค่ะอาจารย์คะ คือเขาจะทยอยปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มถูกไหมคะเดือนละ15 บาทต่อถังก็จะขยายระยะเวลาส่วนลดก๊าซ LPG ให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน100
เดี๋ยวเอาทีละอย่าง
บาท
เดี๋ยวเอาทีละอย่าง
ค่ะ
รัฐบาล อันนี้ไม่ได้ช่วยประชาชนนะ
ค่ะ
ขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม ทีละ15 บาทแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย
ก็ช่วยอยู่เพราะถ้าเกิดว่าให้มันขึ้นไปเลย460
ไม่
บาทต่อถังนะ
รัฐบาลไปบอกว่าตรึงราคาไว้ที่408 บาท
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง408 บาท ถึงเดือนกันยานะมันถึงจะ408 บาทต่อถัง15 กิโลกรัม
จะขยับค่ะค่อยๆขยับ378 บาทแล้วก็ขยับเป็น393 บาทแล้วก็ค่อยขยับไป408 บาทเนี่ยใน3 เดือนเนี่ย
ก็เท่ากับว่า ถ้านับตั้งแต่ต้นนะ ก๊าซหุงต้มปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น ถังละ90 บาท
ค่ะ
ปรับทั้งหมดเนี่ย6 ครั้ง ครั้งละ15 บาทต่อ1กิโล
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ราคานี้เป็นราคาที่ต้องบอกว่าเมื่อก๊าซหุงต้ม ที่ครัวเรือนใช้ในราคานี้เนี่ยก็ต้องไปดูก๊าซหุงต้มที่เขาเติมรถยนต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะเพราะมันคนละระบบกันแต่เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ได้ช่วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
ก็ทางรัฐเขาบอกว่าเขาก็ช่วยเพราะถ้าปล่อยลอย
นอกขึ้นราคาครับอันนี้ปรับราคาขึ้น
อ้าวแต่ปรับราคาขึ้นในที่นี้ก็ค่อยๆขึ้นไม่ขึ้นแบบโอ้โหเต็มเลยถ้าเกิดสมมติว่าราคาปัจจุบันมัน460 บาทต่อถังนะอาจารย์
ก็ เข้าใจแต่หมายความว่าพูดให้ฟังว่าอันนี้ไม่ได้ลดผลกระทบอันนี้เพิ่มผลกระทบ
ค่ะ <laughs> นอกเหนือที่เหนือจากนี้
อันเอาคราวนี้ก็จะเป็นมาตรการซอยย่อยแยกอ่ะจากราคาเนี้ย
เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าให้ส่วนลดสำหรับซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ100 บาทสำหรับคนที่เป็นหาบเร่แผงลอยด้วยนะคะอาจารย์ที่เขาถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วที่เพิ่ม
100 บาท
ค่ะ
ในช่วงเวลา3 เดือน
ค่ะ เขาให้100 บาทต่อเดือนเพราะว่าเขาจะเติมเงินช่วยเหลือให้กับก๊าซหุงต้มกับคนที่ถือบัตรเนี่ย 100 บาทต่อเดือนด้วย
100 บาท ก็เท่ากับ
ใช
300 แต่แม่ค้าแม่ขายอ่ะ
่
เขาไม่ได้ใช้ก๊าซหุงต้ม เดือนละถังเว้ยเขาใช้วันละถังเลยนะที่ทอดนู่นทอดนี่อ่ะ
ค่ะ อันนั้นก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มหาบเร่แผงลอยไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไงคะ
ก็ไม่ก็ถ้าอยู่ในกลุ่มหาบเร่แผงลอยที่จริงก็
ค่ะ
ช่วยแบบ นี่
เอาไปใช้เตาอั้งโล่เตามหาเศรษฐีได้ไหม
เฮ้ยถ่านขึ้นราคาแล้วว่าล่าสุดนี่ถ่านนะ
ค่ะ
ถ่านที่เป็นถ่านไม้อะมีการปรับราคาขึ้นมากิโลละ5 บาทหรือกระสอบละ5 บาท
เพราะว่าค่าขนส่งมันแพงขึ้น
โอเคคราวนี้
ขยับ
อีกอันหนึ่ง
NGV ไหมคะ
เดี๋ยวผู้มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการ
ค่ะ
อันนี้ก็300 บาทต่อราย3 เดือน
ใช่ก็ที่นุ่นบอกไปว่าที่
ไม่ใช่เดือนละ100 บาท3 เดือน
<laughs> อาจารย์อันนี้100 บาท3 เดือนเหรอ
100 บาท3
อ๋อ
เดือนไม่ใช่เดือนละ100
ค่ะ อ้าวนึกว่าต่อเดือนด้วย
ไม่ใช่
โอเค
ผมก็บอกแล้วว่า100 บาท ช่วยแบบนี้นะมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ค่ะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดมาตรการของภาครัฐไปแล้วถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะสามารถส่งมาในรายการฟังหูไว้หูของเราได้
โอเคอ่ะคราวนี้ NGV
NGV เนี่ยตึงราคาขายปลีกก๊าซ NGV ค่ะที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะอาจารย์คะ แล้วก็สำหรับแท็กซี่ในโครงการลมหายใจเดียวกันซึ่งเขาทราบอยู่แล้วอันนี้จะได้สิทธิ์ในการซื้อก๊าซเนี่ยราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม
แต่เขาไม่ได้ให้เท่าไหร่ก็ได้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเท่าไหร่ไม่ใช่ว่า13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลสำหรับแท็กซี่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้นะมีอั้นตัวเลขผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าเติมทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ต่อเดือนนะ
ค่ะอันนี้ก็ให้3 เดือนเหมือนกัน16 มิถุนายนไปจรด
3 เดือนแต่ว่าสมมติว่าคุณใช้เยอะ ถึงจำนวนสมมติคุณใช้ผมจำตัวเลขไม่ได้ว่า 10,000 บาทต่อเดือนหรือ 7,000 บาทต่อเดือนถ้าคุณเติมเกินเนี่ยคุณไป15
ค่ะ
บาท 59 สตางค์นะผมบอกก่อน
เออ
ไล่15 บาท 59 สตางค์เนี่ยคนที่ไม่ขับแท็กซี่ก็เหมือนกันหมด
<laughs> ค่ะ
ถึงแม้ไม่ขึ้นนะ ถึงแม้ไม่ขึ้นสิ่งที่มันเป็นผลพวงตามมาขณะนี้สำหรับ NGV ก็คือว่าสถานีบริการ NGV ปิดตัวลงไปเยอะแยะเลย
ถูกต้องหาเติมยากด้วย
หาเติมยากนะตอนก่อนหน้านี้กวักมือมา
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมาใช้มาใช้มาใช้
ค่ะ
จะขยายขยายอะไรเงี้ยตอนนี้เงียบเป็นเป่าสาก
เออนะใช่จริงค่ะอาจารย์คะ
เห็นไหม อันเนี้ยก็ถึงบอกไงว่าเราต้องรู้เท่าทันไอ้มาตรการรัฐบาลเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนแล้ว
ถ้าเกิดเรา ไปตามมันไปหมดเนี่ยนะเดี๋ยวเราหลงทางอ่ะมีเห็นมีบางคนตอนนี้ไปเปลี่ยน
ดี ค่ะ
เป็นการ์ด LGV NGV เดี๋ยวมันมาตลบหลังผมจะบอกให้
ดีนะเนี่ยมีรายการฟังหูไว้หูจะได้รู้เท่าทันนะคะ
3
3เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของค่าการตลาดค่ะอาจารย์คะคือสำหรับเรื่องของค่าการตลาดเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกว่า ขอความร่วมมือแม้อาจารย์ผู้ค้าน้ำมันให้คงค่าการตลาดที่บาท40 สตางค์ต่อลิตรเนี่ยอันนี้อาจารย์ขยายความนิดนึง
เอาก็ เฉพาะดีเซลเฉพาะดีเซลอันอื่นเขาไม่ได้คุมเฉพาะดีเซลบาท40
ค่ะ
สตางค์ต่อลิตร
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเบนซินไม่ใช่เบนซินเกิน
ค่ะ
มีเกินมีถูกแล้วแต่ตลาดแล้วแต่ราคาที่กำหนด
ค่ะทีนี้มาในเรื่องของน้ำมันเนี่ยยังไม่จบค่ะอาจารย์คะเพราะว่าเขาจะขอความร่วมมือโรงกลั่นน้ำมันอย่างที่เราทราบกันดีที่เป็นข่าวเนี่ยให้นำส่งกำไรส่วนต่างเนี่ยทั้งดีเซลกับเบนซินสมทบเข้ากองทุนน้ำมันเรื่องนี้อาจารย์คะสุดท้ายแล้วมันมีข้อสรุปแล้วหรือยังนะตอนนี้
ยังมันคุยกันอยู่
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยมันจะเอาแบบไหนล่ะ
โจทย์ตอนนี้ที่ท้าทายคือประเด็นแรกเนี่ยคือเขากำลังหาข้อกฎหมาย
คุณ ไม่ใช่ ประเด็นที่สำคัญที่สุดประเด็นที่หนึ่งนะก่อนจะไปข้อกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
คุณจะต้องคุยกัน แล้วคุณจะต้องชัดเจนว่าตกลงเนี่ย โรงกลั่นเนี่ย จะโอนเงินตรงไหนเข้ากองทุนน้ำมันแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จำนวนที่จะโอนเนี่ยต่อลิตรมันเท่าไหร่มันต้องมีวิธีคำนวณ
เพราะว่าต้องดูราคา
ต้องมีวิธีคำนวณว่าจะให้เขาลิตรละเท่าไหร่ผมรู้ตัวเลขในใจ
ค่ะ
ว่าประมาณลิตรละ3 บาท
อืม
2 บาท 50 ถึง 3 บาท
ค่ะ
สำหรับน้ำมันดีเซล
ค่ะ
แต่ว่า จะไปตกลงกันสุดท้ายเนี่ยจะได้แค่ไหนเนี่ยกำลังคุยกัน
อาจารย์คิดว่าตัวเลขก่อนหน้านี้เนี่ยที่ 8,000 ล้านบาทเนี่ยจะท้ายที่จะ
ก็คำนวณจากอันนี้แหละ
ค่ะ
คือคำนวณจากนี้จะบอกให้เอาวิธีคิดผมจะบอกวิธีคิดเขาให้ ขณะนี้เนี่ยค่าการตลาดไอ้โทษค่าการกลั่น เฉลี่ย ที่มันสำหรับเดือนมิถุนาเนี่ยประมาณ5 บาทกว่า
ค่ะ
ถูกไหม5 บาท5ของเดือนของอันนะค
การกั่น
าการกลั่นนะของเดือน เมษาลิตรละ5 บาท 16 สตางค์
ค่ะ
ของเดือน พฤษภา5บาท27 สตางค์
ค่ะ
20 วันแรก ของเดือนมิถุนา
มิถุนายน
ตอนนี้ประมาณ6บาท35 สตางค์คราวนี้ถ้าเกิดเฉลี่ย 3 เดือนเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาซึ่งจะเป็นตัวอ้างอิงเนี่ยนะเพราะก่อนหน้านี้นะมันแค่2บาทกว่า
ค่ะ
นะถ้าเอาตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงเนี่ยเฉลี่ยก็คือประมาณลิตรละ5บาท 50ถ้าเกิดดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะมาจนถึงขณะนี้เนี่ยราคาค่าการกลั่นเนี่ย
อืม ค่ะ
ประมาณ3บาท63 สตางค์ถ้าเอาตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนา
ค่ะ
ลิตรละ3บาท60 ตังค์แต่ถ้าเกิดเอาเฉพาะ3เดือนนี้ประมาณลิตรละ5บาท 50แต่เรารู้ว่า
อืม ค่ะ
ค่าการกลั่นสำหรับผลิตภัณฑ์ดีเซลเนี่ย เท่าที่มีการทำตัวเลขมา โรงกลั่นอยู่ได้มีกำไรแล้วก็สามารถจะชำระหนี้สินคุ้มกับการลงทุนอะไรต่ออะไรพวกนี้รวมทั้งทุกอย่างแล้วเนี่ย ตกประมาณ2บาท 50ลิตรละ2บาท
ประมาณนี้ ค่ะ
50งั้นถ้าเกิดตอนนี้เขามองว่ามัน5บาท50เขาก็ขอ3บาท
อ๋อ
ขอ3บาท ดีเซล วันหนึ่งบริโภคประมาณ65ล้านลิตร
ค่ะ
ก็คิดเป็นตัวเงิน195ล้านบาท
ค่ะ
ต่อวัน
ค่ะ
เอา30คูณเข้าไป3 9 27ก็ประมาณ
ค่ะ
5,700 ล้านหรือตัวเลขกลมๆ 6,000 ล้านเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าเขาต้องมีในหัวว่ากูจะขอมึงลิตรละ3บาท
แต่ท้ายที่สุด
แต่จะได้หรือเปล่าไม่อีกเรื่องหนึ่งแต่ก้รณีของเบนซินเนี่ยค่าการกลั่นต่ำกว่าเพราะราคาอ้างอิงของเบนซินมัน150เหรียญแต่ของดีเซลเนี่ยมัน170เหรียญ
ไม่รู อา ค่ะ ค่ะ
นะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยของเบนซินเนี่ย อาจจะไม่ได้มากเท่านี้อาจจะไม่ได้มากเท่ากับที่จะเอาของดีเซล
อืม ค่ะ
แต่ในที่เราคำนวณเป็นราคาค่าการกลั่นนี่เป็นค่าการกลั่นเฉลี่ยทั้งดีเซลและเบนซินแต่ส่วนที่มันเป็นส่วนที่มันจะได้เยอะเนี่ยมันจะเป็นดีเซลเพราะราคาน้ำมันสำเร็จรูปดีเซลเนี่ยมัน diff กว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยต้อง60กว่าเหรียญ
ค่ะ เออ
อันเนี้ยคำถามก็คือว่าถ้าตกลงตัวเลขกันได้
ถ้าตกลงตัวเลขกันได้
ถ้าตกลงตัวเลขกันได้นะมันก็ต้องมาถามว่า จะทำแบบไหน
ถ้าจะทำแบบไหนมันมีแนวทางประมาณไหนบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าคุยฟังกันต่อนะคะ คุยกันต่อค่ะอาจารย์คะขอความร่วมมือจากโรงกลั่นให้แบ่งกำไรมาคือตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ถ้าเกิดว่าแนวทางที่พอจะทำได้มันมีอะไรบ้างคะ
คือมันต้องตกลงกันได้ก่อนว่าการคิดค่าการกลั่น ที่มันเพี้ยนเพราะราคาน้ำมันสำเร็จรูปกับราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันต่างกันขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
โรงกลั่น พร้อมที่จะ จัดสรรค่าการกลั่น จะเรียกว่าค่าการกลั่นส่วนเกินก็ได้
ค่ะ
ให้กับรัฐบาลเพื่อช่วยพยุงราคาน้ำมันดีเซลไหม
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเอามาลดราคาน้ำมันดีเซลนะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้กองทุนมันยังจ่ายเงินประมาณลิตรละ11 บาท ของดีเซลอะถ้ากองทุนน้ำมันมาช่วยสัก3 บาทมาช่วยทั้งลิตรละ 3 บาทมันก็ลดการชดเชยลงมาได้ระดับหนึ่ง
กองทุน
คราวนี้เนี่ยมันจะต้องดูว่าจะใช้กฎหมายแบบไหน
ค่ะ
คือ ที่เขาไปพูดว่าใช้พระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มาตรา
วงเล็บ 4กับมาตรา 27 วงเล็บ1
14 วงเล็บ 4 อันนี้มันเป็นเรื่อง กำหนดหลักเกณฑ์การส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันได้รับชดเชยน้ำมันตามโครงสร้างราคาน้ำมัน คือว่าจะเพิ่มเติมอะไรเพื่อที่ไปกำหนดราคาขายปลีกสุดท้ายให้มันสอดคล้อง
ค่ะ
คราวนี้การจะไปกำหนดอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับไปรีดเงินจากโรงกลั่น
ค่ะ
นะ เพราะว่า กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเขาก็มีชดเชยราคาน้ำมันแล้วก็ อุดหนุนราคาน้ำมันแล้วก็ดึงเงินจาก ดึงเงินเข้ากองทุนซึ่งเขาไม่ได้ออกแบบมาเกี่ยวกับโรงกลั่น
อืม
โรงกลั่นเนี่ยเขาเป็นเรื่องราคาหน้าโรงกลั่น
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับกองทุนคราวนี้คุณจะไปจิกเงินจะไปล้วงเงินจากโรงกลั่นที่เป็นราคาระหว่างน้ำมันดิบจะมาเป็นราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยคุณจะต้องไปลดราคาหน้าโรงกลั่น
ค่ะ
แล้วก็เอาตรงนั้นนะมันจะมาต่อท่อเชื่อม
ค่ะ
กับกองทุนน้ำมันตรงไหนเนี่ยนะ
เออ
ผมยังนึกไม่ออกเลย
ค่ะใช่ใช่
ว่าจะทำอย่างนั้นได้ยังไงหรือแม้แต่แนวคิดที่ให้มีการควบคุมค่าการกลั่นโดยใช้พระราชบัญญัติ ว่าด้วยสินค้าและบริการการอะไรพวกนั้นน่ะ
ของกระทรวงพาณิชย์เหรอคะ
ของกระทรวงพาณิชย์อันนั้นมันก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเรื่องนี้
อืม
ผมว่ามันเป็นประเด็นว่าเฮ้ย ถามว่าถึงแม้ว่าผมยินดีจะจ่ายนะ
ค่ะ
ถูกบีบอะ
ค่ะ
ให้ต้องจ่ายโรงกลั่นแล้วโรงกลั่นมันมีสองพวกนะ
ค่ะ
โรงกลั่นที่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐวิสาหกิจ3โรงไก่ที่เหลือเขาไม่ใช่นะ
ค่ะ
เอสโซเนี่ยนะ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรัฐวิสาหกิจนะบอกก่อนนะ
นั่นสิอาจารย์แล้วก็มีคน
อันที่สอง โรงกลั่นสตาร์รีไฟนาริ่งระยองอ่ะไอ้นี้เขาก็เป็นของบริษัทเชฟรอน
ค่ะ อืม
นะเขาก็ไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
แล้วอีกงานหนึ่งโรงกลั่นอะไรวะ
อันไหนคะ
บางจาก
ค่ะ
นี่มันก้ำกึ่งอะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่านะแต่ว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นหรือปตท.ถือหุ้นเลยประมาณนี้น่าจะเป็นกระทรวงการคลังถือหุ้นผมจำไม่ได้แล้วผมอันนี้
ค่ะ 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 แต่
ผมข้ามไปคราวนี้ประเด็นก็คือว่าใน3โรงกลั่นที่ปตท.ถือหุ้นอยู่เนี่ยก็คือโรงกลั่นไทยออยล์โรงกลั่น
ท้าย
IRPC โรงกลั่น PTTGC อันเนี้ยพอพูดกันได้แต่อย่าลืมนะ ว่าคนที่เป็นคนซื้อน้ำมันดิบ ให้ไก่3โรงกลั่นเนี่ย
ค่ะ
มันคือบริษัทปตท.นะ
อ๋อ
มันซ้อนลงไปอีกนะมันซ้อนลงไปอีกคือเราไปดูเราดูเฉพาะท่อนกลางไม่ได้มาดูท่อนไอ้อย่างไทยออยล์เนี่ยครึ่งหนึ่งของน้ำมันดิบเนี่ยคนจัดหาคือปตท.
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้ส่วน IRPC กับไอ้ PTTGC เนี่ยผมไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งเรื่องต้นน้ำมันมีทั้งเรื่องค่าการกลั่น
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีทั้งเรื่องส่วนต่างของราคาน้ำมันดิบน้ำมันสุก ไม่ง่ายนะผมบอกก่อน
แล้วที่ไม่ง่ายเนี่ยจะไปคุยกับผู้ถือหุ้นเนี่ยยังไงอะคะอาจารย์
ไม่ไอ้นั่นทีหลังไอ้นั่นทีหลังทำตรงนี้
แล้วเขาจะยอมเหรอปันผลของเขาอะ
ไม่ พูดกับผู้ถือหุ้นใหญ่มันเป็นปตท.มันก็โหวตได้ไม่ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเพียง่แต่ว่าคุณ
อ๋อ คะ คนที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยเขากลัวอยู่
เฮ้ยไม่ คุณต้องทำให้มันดูเรียบร้อย
ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณอยู่ดีๆคุณไปล้วงมาเงี้ยไม่มีเหตุไม่มีผลเงี้ยคุณใช้อำนาจอะไรแล้วมันเข้ากฎหมายยังไง
อืม ค่ะ
มันไม่มีรากฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะอ้างกฎหมายก็ต้องตีความว่าใช้พระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้ไหม
ค่ะ
ถ้าได้ก็ใช้ไปแต่คราวนี้คุณก็ต้องตีความเบี้ยวบิดหน่อยละ
อืม ค่ะ
หรือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยคุณจะต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเพิ่มเติมอะไรเข้าไปไหมกำหนดอะไรเข้าไปใหม่ไหมเพื่อให้มันเรียบร้อยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีคำถาม
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆคุณจะมาจ้วงเงินจากเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะ
กว่าจะเรียบร้อยนี่ไม่ใช้เวลานานเหรอคะอาจารย์เนี่ย
เห็นเขาบอกว่าใช้เวลา2 อาทิตย์เห็นว่านะเท่าที่ฟังรองสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเขาพูดอะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์แล้วตัวเลขอาจจะไม่ใช่
อืม
8,000 ล้านแล้วที่พูดกันนะจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้อีกเรื่องหนึ่ง
อาจจะเป็น 500 ถึง 1,000 ล้านได้ไหม
คือ เวลาคิดอะ
ค่ะ
มันพูดเร็วเกินไปวันแรกที่ออกข่าวมานี่นะผมจะบอกเฮ้ยมันง่ายอย่างนั้นมันหมูงั้นเลยเหรอวะมันทำได้อย่างนั้นเลยเหรอวะ
ค่ะ ศุกร์ที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิด
ใช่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 ผมจำได้อ่านข่าวแล้วผมตกใจเฮ้ยโรงกลั่นมันทำไมง่ายงี้วะ
อาจารย์ยังถามนุ่นเลยว่าตัวเลขนั้นต่อเดือนหรือเปล่า
ผมบอกโอ้โหต่อเดือน 24,000 ล้าน 25,000 ล้านกำไรเขาหายไปบานตะเกียงอ่ะ
ไม่ต่อเดือนเนี่ยคือประมาณ 8,000 ล้านใช่ไหมถ้า3เดือนมัน 20,000 กว่าล้าน
เอาแล้วถ้าเกิดแน่แล้วถ้าเกิดต่อไปอ่ะราคาน้ำมันเป็นอย่างนี้คุณต้องเก็บต่ออีกเหรอเขาจะยอมเหรอผมยังนึกดูว่าเอาอย่างนี้เป็นเอาเป็นว่าให้เขาไปคิด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ให้เขาไปคิด
ค่ะ
นะเราไม่ต้องไปวิจารณ์หรอกให้เขาไปคิดคนที่เขามีหน้าที่ทำให้เขาไปทำแล้วให้เขามาอธิบายกันแล้วกันแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ส่วนข้อขัดแย้งอย่างคุณบอกว่าผู้ถือหุ้นบริโรงกลั่นพวกนี้เขาจะยอมเหรอยอมไม่ยอมอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กรรมการเขาจะลงมติอย่างนี้ได้ป่ะอีกเรื่องหนึ่ง
รอให้ตกผลึกแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องนี้
ให้มันชัดเจนเอาเป็นว่าตอนนี้มันหน้ามืด
ค่ะ
ทุกคนหน้ามืดหมดสำหรับเรื่องน้ำมันสำหรับเรื่องไฟฟ้าสำหรับเรื่องก๊าซธรรมชาติสำหรับเรื่องก๊าซหุงต้ม
เออ ค่ะ ค่ะ
มันพันละวันพันละเกจนไม่รู้จะออกรูไหนแล้ว
ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็หน้ามืดเหมือนกันเขาก็เลยมีมาตรการภาษีสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะเราเที่ยวด้วยโกงด้วยกันก็มีรายละเอียดที่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะเอาละค่ะอันนี้เป็นมาตรการในเบื้องต้นที่รัฐนั้นมาประคับประคองเศรษฐกิจวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวหมดเวลาแล้วว้ายเว้ย สวัสดีครับ